เมื่อวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9:30 น.ณ อุโบสถ วัดสว่างภพ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กัลยาณมิตรองอาจธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้พร้อมใจกันอัญเชิญคู่เทียนพรรษา เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์วัดสว่างภพ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ และในช่วงนี้มีบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตรองอาจธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ถึงความสำคัญและความตั้งใจในการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ในวันนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกับชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานีนะครับได้น้อมนำเอาเทียนพรรษาพร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมมาน้อมถวายแด่คณะสงฆ์วัดสว่างภพซึ่งตั้งอยู่ณตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าวาดวัดสว่างภพและคณะสงฆ์ให้ความเมตตาเป็นเนื้อนาบุญและก็มีเมตตานะครับให้คณะนั้นได้มาประกอบบุญพิธีณอุโบสถของวัดสว่างภพที่สวยงามสงบเราทำให้เรานั้นมีความปลาบปลื้มใจกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะครับที่เราได้ร่วมกันสั่งสมบุญในเทศกาลก่อนเข้าพรรษาให้พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวของเราในโอกาสเดียวกันก็จะได้เผื่อแผ่แบ่งปันอุทิศบุญกุศลนี้นะครับให้กับผู้มีพระคุณรวมถึงเทวดาหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเป็นเทศกาลที่เราจะได้สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่และที่สำคัญนะครับเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมคณะสงฆ์ท่านได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างในพรรษานี้ท่านก็จะเข้มข้นในการบำเพ็ญสมณธรรมเราในฐานะอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นประดุจช้างเท้าหลังก็ต้องก้าวเดินตามช้างเท้าหน้าคือคณะสงฆ์ท่านด้วยนะครับในการน้อมนำเอาธรรมะมาสู่การประพฤติปฏิบัติให้พรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการสั่งสมบุญเป็นพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมจึงขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั้งทั่วไทยและทั่วโลกและขอนำบุญกุศลที่ได้มาร่วมถวายเทียนคู่เทียนพรรษาในวันนี้พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรมมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ